สวัสดีค่ะห่างหายไปนานเลยนะคะ ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลย วันนี้มีโอกาสได้ถ่าย Socialcam บ้าง ก็วันนี้มารับแม่กลับจากที่ทำงานค่ะ เพราะว่าปกติก็ไม่ต้องมารับ แต่ว่าวันนี้แม่เลิกงานเย็น แล้วเป็นห่วงค่ะ เป็นลูกสาวที่ดีนะคะ แต่ว่ารถติดมากเลยค่ะ นี่ ยาวเอียดเส้นเส้น เส้นอะไรอะ ตรงนราธิวาสอะค่ะ จะไปทางโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคมอะที่มันจะต้องไปผ่านศูนย์สิริกิติ์แล้วก็ ไปไปโผล่แยกอโศกอะเนาะเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นสะพานเลยคือแบบว่า รถติดมากจริงๆอะเดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพการจราจรวันนี้นะคะ นี่ คือติดไปเย็นบนสะพานเลยไม่รู้เห็นหรือเปล่าเพราะว่าเราใช้กล้องหน้าถ่าย ก็วันนี้เย็นวันศุกร์ค่ะก็ขอให้ มีความสุขนะคะในทุกๆเรื่อง แล้วก็ อะไรดีอะตอนนี้สิ่งสิ่งเดียวที่เครียดมากก็คือบัณฑิตนิพนธ์ <laughs> บัณฑิตนิพนธ์แค่ชื่อมาก็แบบ เครียดแล้วอะตอนนี้แบบไม่รู้นะคนอื่นยังไงแต่เราแบบเราเราซีเรียสมากเราอ่านหนังสือหลายเล่มมากแค่หัวข้อก็แบบไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะ ก็เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันบอกบอกตัวเองนะบอกตัวเองเพราะว่าเมื่อเช้าก็ใส่บาตรแล้วก็ ไหว้พระหน้าโรงเรียนหลวงพ่อก้าวหน้าไหว้หมดเลยอ่ะคือแบบเออช่วยเป็นกำลังใจก็เป็นที่พึ่งอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ดีค่ะเพราะว่าสอนสอนไปหลายเรื่องแล้ว ก็คือสอนจบหมดแล้วเหลือแค่สอบนะคะก็นักเรียนก็น่ารักดีมากโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพระรารักษ์ งั้นเดี๋ยวเราขับรถต่อแล้วกันเนาะก็มีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ